สวัสดีครับคุณฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้วันพุธที่หกเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งสองช่วงเวลาครับวันนี้ช่วงเล่าข่าวกับช่วงเล่าขานช่วงเล่าข่าว เราจะไปพูดคุยกันเรื่องของ ร่องมรสุมนะครับจะพาดผ่านพื้นที่จังหวัดภาคใต้สิบหกจังหวัดแล้วจะมีอิทธิพลอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณสมควรต้นจาน ผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลนะครับในช่วง เล่าข่าวส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าขานครับวันนี้เรื่องของคนไทยเราต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนปรากฏว่ามีสถิติติดอันดับสิบแปดของโลกเลยนะครับซึ่ง เป็นสถิติที่ไม่น่าดูน่าชมสักเท่าไหร่นักเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยผู้เชี่ยวชาญในคณะที่ปรึกษาองค์การอนามัยโลกด้านการป้องกันการบาดเจ็บนะครับในช่วงเล่าขานครับ ธนาคารออมสินนะครับได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน Good Money เงินดีๆเพื่อคนไทยซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะเป็นแพลตฟอร์ม สินเชื่อเพื่อความเท่าเทียมในสังคมโดยจะมีบริษัท เงินดีๆจำกัดซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มบริษัท เล็บที่เป็นกิจการนันแบงก์แล้วก็กลุ่มบริษัทในเครือของธนาคารออมสิน เพื่อที่จะโดยแพลตฟอร์มนี้จะเป็นกลไกในการลดดอกเบี้ยในตลาดสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะครับภายใต้ใบอนุญาตการประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลและก็ สินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพหรือว่านาโนไฟแนนซ์ซึ่งสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้สูงขึ้น ประกอบกับมีการนำเอาเทคโนโลยีเพื่อความคล่องตัวในการอนุมัติสินเชื่อ จะช่วยดึงคนเข้าสู่ระบบได้มากขึ้นช่วยแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนให้เศรษฐกิจและก็สังคมเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ สำหรับบริษัทเงินดีดีจำกัดเป็นบริษัทที่ร่วมทุนระหว่างธนาคารออมสินถือหุ้นอยู่ร้อยละสี่สิบเก้าแล้วก็บริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับถือหุ้นอยู่ร้อยละ ห้าสิบเอ็ด โดยมีทุนจดทะเบียนอยู่แล้วที่ชำระแล้วจำนวนสี่ร้อยล้านบาทให้แพลตฟอร์มให้บริการผ่านแพลตฟอร์ม สินเชื่อดิจิตอลเพื่อสังคม Good Money เงินดีๆเพื่อสังคมนะครับ ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการ อนุมัติใบอนุญาตประกอบธุรกิจเมื่อเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Good Money by จี เอส บี ได้แล้วนะครับทั้งในระบบ iOS และก็ Android โดยลูกค้าของธนาคารออมสินที่มีแอปพลิเคชัน MyMo อยู่แล้วเนี่ยสามารถยืนยันตนผ่านแอปพลิเคชันได้เลยส่วนลูกค้าทั่วไปก็สามารถยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบไดอารี่ box set จากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนนะครับซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดศูนย์ห้า ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดศูนย์ห้า ต่อปีนะครับ นี่เป็นข้อมูลส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีเนี่ยนะครับคำถามคือดอกเบี้ยนี้ถ้าเอาไปเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะอยู่ที่เท่าไหร่ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้ หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนจากจังหวัดราชบุรีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพิรุณเทียมแจ่มนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของร่องมรสุมพาดผ่านสิบหกจังหวัดภาคใต้ พาดผ่านภาคใต้สิบหกจังหวัดนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณสมควรครับ
ครับสวัสดีครับคุณปุณพัฒน์กับท่านผู้ผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับ ครับร่องมรสุมคืออะไรฮะคุณสมควรนะ
ครับ ร่องมรสุมก็คือร่องความกดอากาศต่ำนี่แหละครับจริงๆมันก็เกิดร่องได้ก็คือมันมีอากาศเย็นจากทางซีกโลกเหนือมันดันลงไปเนาะแต่ว่าซีกโลกใต้ก็ดันขึ้นมามันก็เลยเกิดแนวร่องพัดผ่านบังเอิญว่าไอ้มวลอากาศที่อยู่ทางซีกโลกบ้านเราอะทางตอนเหนือเนี่ยทางซีกโลกเหนือมันแรงกว่านะอาจจะลงก็เลยทำให้ร่องเนี่ยเดิมเขาปกคลุมพาดผ่าน
ครับ อืม ฮะ
แถวภาคใต้ตอนกลางบนหรือตอนกลางแต่ว่าตอนนี้มันขยับลงไปทางภาคใต้ตอนล่าง
ครับ
นะก็จะทำให้ตามแนวร่องเนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนนะจะก็จะมากกว่าภาคที่อื่นๆหน่อยช่วงนี้ครับ
ครับเหมือนกับเป็นเป็นตัวเป็นอะไรนะแนวของการปะทะกันระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนได้ไหม
เอ่อมันจะมันจะแตกต่างจากแนวปะทะระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนครับแต่มันคล้ายๆกับเป็นร่องน้ำเป็นคูน้ำอะครับเวลา
อ๋อ เป็นคูน้ำอืม
อ่าเป็นร่องที่มันมีโอกาสที่จะยกตัวก่อตัวได้ดีกว่าก็คือตรงนั้นอ่ะมันจะต่ำความกดอากาศมันจะต่ำกว่าแล้วอากาศเนี่ยมันจะลอยตัวเพราะว่ามันจะร้อนกว่าปกติ
กับ ฮะฮะ
จะทำให้ มีโอกาสเกิดฝนได้มากกว่าทีนี้ ช่วงนี้ที่ร่องมันมันขยับลงไปเนี่ยก็เนื่องจากว่าเราเข้าสู่หน้าหนาวเนาะเมื่อวันที่สาม
ใช่ใช่
พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ก็เลยทำให้ ตัวมวลอากาศเย็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยยังคลุมอยู่ทางตอนบนแล้วถ้าดูวันนี้เนี่ย ในกรุงเทพมหานครเองก็เมฆเยอะเนาะเมฆก็แต่ฝนยังไม่มาฝนไม่มีเนาะช่วงนี้ก็รับอากาศเย็นๆไปหน่อยครับ
ครับ ไม่
ตอนนี้ก็
มีเมื่อวาน
มีเมื่อวานที่หลายพื้นที่ที่เกิดขึ้นในอย่างภาคกลางที่นครสวรรค์นี่ก็หนักอยู่นะฮะเมื่อวานก็ช่วงแรกที่เข้ามาครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็น
ฮะ เลยอ๋อ
มันจะมีกระแสลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาด้วยครับเมื่อวานนี้ก็คือจากอิทธิพลของความชื้นที่พอมีอยู่บ้าง แต่วันนี้ก็มวลอากาศเย็นก้อนใหญ่เนี่ยเริ่มจะมาคลุมละก็คือวันนี้พรุ่งนี้นะตอนตอนบนเนี่ยจะเริ่มมีอากาศเย็นลง อีกแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงอากาศที่ค่อนข้างดีเนาะถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแต่ว่าภาคใต้เนี่ย
ครับ อืม
อาจจะต้องเตรียมรับมือนิดนึงเนื่องจากว่าที่ผ่านมานี่อย่างชุมพรเนี่ยครับคุณวิรพัฒน์ปรากฏว่าตกอยู่ที่ชุมพรนี่สามวันนี้วันนี้วันที่สี่ก็ที่ตกหนักนะ
นะฮะ
แต่วันที่สามที่สี่ที่ห้าจนกระทั่งวันที่หกนี่ก็ยังตกอยู่แต่ว่านี่ดูเหมือนชุมพรก็เบาบางลงไปบ้างแต่ว่าก็ยังยังไว้วางใจไม่ได้ครับตอนนี้นะครับชุมพรนะครับ
ครับ อ๋อ เอาเราไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเหรอ
เอ่อปรากฏว่ามีที่ท่วมอยู่ก็อย่างเช่นที่โรงพยาบาลชุมพรนะครับแต่ว่าก็แป๊บนึงนะเดี๋ยวก็ก็สามารถระบาย
อ๋อแป๊บหนึ่งอ๋อ
ระบายไปได้หมดตอนหลังนี้ก็จะมีทางภาคใต้ตอนล่างอย่างยะลาเนี่ยก็มี น้ำท่วมอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นหนักหนาเหมือนกับทางภาคเหนือคราวที่แล้วเท่าไหร่
ครับ อืม
ก็เรียกว่าเตรียมการได้พอดีดีพอสมควรนะทางทางภาคใต้ก็ยังคงต้องลองรับมือครับไปจนกระทั่งถึงโน่นแหละนะถึงต้นเดือนธันวาคมนั่นเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ
ครับทีนี้ร่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ภาคใต้มีฝนตรงขนาดไหนยังไงฮะ
เอ่อร่องเนี่ยมันจะสวิงอยู่ครับก็คืออาจจะลงไปถ้าเกิดว่ามันแรงมากๆเลยนะครับคุณประพัฒน์มวลอากาศเย็นเนี่ยอาจจะลงไปถึงประจวบคีรีขันธ์เพราะฉะนั้นร่องก็จะลงไปถึงโน่นมาเลเซียสิงคโปร์เป็นนั่นเลย
อืม อืม
นะครับแต่ว่าพอเราพอมวลอากาศเย็นอ่อนลงอย่างเช่นวันที่สิบสาม
ครับ
สิบสี่เนี่ยมันก็จะขึ้นกลับมาเอ่อเอ่อ เวียนกลับขึ้นมาเดิมที่มาสวิงกลับมาที่เดิมเราอาจจะอยู่ทางด้านภาคใต้ตอนกลางซึ่ง
ครับ
แต่โดยปกติเนี่ยหน้านี้ถ้าเกิดว่าเกิดตัวแนวร่องมรสุมดังกล่าวเนี่ยมันไม่ค่อย active หรือไม่แรงมาก ฝนก็อาจจะเป็นช่วงๆนะสลับหนักเบากันไป
อืม
แต่ว่ามีตกเรื่อยๆครับ ตกเรื่อยๆ ครับก็
ตกสไตล์ภาคใต้เลยไหมฮะ
ตกสไตล์ภาคใต้คือบ่ายมาก็ตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นแนวนั้น แต่ว่าตรงนี้ต้องมาว่าดูที่ว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยครับถ้าสมมุติว่า
ครับ
ถ้ามาแรงๆเลยนะครับถ้ามาแรงๆนี่ก็คือตั้งแต่สุราษฎร์ธานี
อืม
นครศรีธรรมราชสงขลาไปก็อาจจะต้อง รับฝนหนักหน่อย
ฮะ
ว่ามันเป็นด้านรับที่ด้านรับลมรับลมหนาวอ่ะเนาะลมตะวันออก
ตะวันออกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ลมเปลี่ยนทิศไปแล้ว
ครับ
ลมก็จะเป็นมาจากทางด้านอ่าวไทยไม่ได้มาจากทางด้านทะเลอันดามันแล้ว
อืม
ฉะนั้นก็จะมีวันนี้มีที่แทรกเข้ามาเพิ่มก็คือเรื่องของไอ้ตัว
ครับ
กระแสคลื่นกระแสลมตะวันตกครับที่ตอนนี้เนี่ย ก็เคลื่อนผ่านมาทางด้านประเทศเมียนมา
อืม
คลื่นกระแสลมตะวันตกก็คือกระแสลมในระดับตั้งแต่ระดับห้าร้อยมิลลิบาร์ขึ้นไปครับถึงสูงจากพื้นดินประมาณสักห้ากิโลขึ้นไปครับมันจะเป็น
ครับ อืม
เป็นเวฟเป็นคลื่นมานะผ่านมาทางด้านเมียนมาแล้วก็ จะมีผลกระทบ บ้านเราได้บ้างอย่างเช่นที่แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงรายก็อาจจะมีเมฆเพิ่มขึ้นในวันวันนี้ก็เมฆตั้งแต่เช้ามานะฝนก็มีเล็กน้อยนะดูแล้วคือถ้าเป็น
ฮะ
เอ่อคลื่นกระแสลมตะวันตกถ้ามาช่วงที่เป็นเราเปลี่ยนฤดูนะครับคุณจุลพัฒน์ช่วง
ครับ
ระหว่างช่วงที่เราฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนเนี่ยอันนี้ อาจจะได้รับอันตรายอันนี้มากกว่านี้นะครับหมายถึงว่าลักษณะฝนที่มันตกเนี่ยก็จะเป็นฝนฝนฟ้าคะนองเนาะแล้วมีลมกระโชกแรงและบางเผลอๆบางทีก็นำลูกเห็บมาให้เราด้วย
อืม
แต่ก็คือเป็นช่วงที่เราจะเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ฤดูร้อนแต่ถ้าเกิดมาช่วงนี้เนี่ยก็คือปกติเขาจะไม่ค่อยมีนะมันมาผิดที่ผิดเวลา
ลูกเห็บเนี่ยแหละ
นะครับก็ดูอ่าไอ้ลูกเห็บเอ่อลูกเห็บ จะเกิดได้ก็ช่วงที่เราจะเปลี่ยนเป็นฤดูร้อนนะครับ
นั่นสิครับ
แต่ว่าช่วงช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่าอากาศเย็นเขามีอิทธิพลมากกว่ามันก็เลยทำให้ไอ้เจ้าตัวคลื่นกระแสลมตะวันตกเนี่ย
อืม
ก็จะส่งเมฆเพิ่มขึ้นนะอาจจะมีความชื้นอยู่บ้างก็อาจจะมีฝนฝน เกิดขึ้นได้บ้างตามแนวขอบทางด้านแถบชายแดนนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้ทำให้แบบฝนตก
ครับ
เอ่อแบบหนักจนกระทั่งทำให้แม่สายน้ำท่วมอีกรอบนึงนะครับซึ่ง
อืม
ช่วงหลังก็มีข่าวลือกันนะครับว่าเออน้ำแม่สายจะกลับมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็ ต้องติดตามอยู่ครับวันนี้กับพรุ่งนี้ครับสองวันนะอาจจะมีฝนอยู่นะครับทางภาคเหนือซึ่งบางพื้นที่ก็เริ่มเตรียมการรองรับนักท่องเที่ยวนะอาจจะมีผลการเดินทางจราจรก็คงจะต้อง
ครับ ครับแต่ ฮะ
ระมัดระวังนิดนึงครับอาจจะมีฝนทำให้ถนนลื่นนะในเวลาช่วงนี้ครับ
อืมครับผมเห็นข่าวมีพายุก่อตัวใช่ไหมฮะในแปซิฟิก
อ่าอีกอันนึงก็คือพายุครับพายุ
อันนี้ชื่ออะไรนะ <laughs>
ยี่ชิง ยิ่นชิงอะไรทั้งนี้
อันนี้ภาษาอะไร
ภาษาจีนครับภาษาจีน
อ๋อจีนเป็นคนตั้งแหละเสนอนะฮะ
จีนเป็นคนตั้งชื่อชื่อส่งมาให้เนาะก็จะเป็นภาษาจีนซึ่งยี่ชิงก็คือเป็นเหมือนต้นไม้
ครับครับ
ท้องถิ่น
อ่าไม่ไม่ต้นไม้ก็ดอกไม้นะมีอยู่สองอย่าง
ก็เป็น เป็นไม้กระดอกไม้สองอันก็ทำให้ไอไอตัว ยี่ชิงนี้ก็ดูแล้วเขา เคลื่อนตัวตอนนี้กำลังเป็นไต้ฝุ่นครับไต้ฝุ่นแล้ว
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนจะเจอกับมวลอากาศเย็นที่แรงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ก็จะคงจะเคลื่อนตัวผ่านทางด้านเกาะลูซอนเข้ามาลงทะเลจีนใต้ตอนบนก็น่าจะประมาณสัก
อืม
วันที่แปดต่อวันที่เก้าครับแล้วก็อาจจะเคลื่อนตัวทางด้านตะวันตกมาเรื่อยๆ
ฮะ
แต่ว่าเขาอาจจะกลับลงมาทิศทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ได้เพราะว่า เจอมวลอากาศนะครับ <laughs> ผลักอยู่
เจออากาศเย็น อ่า
ก็เลยผลักทิศทางมาอาจจะสลายตัวในบริเวณทางด้าน แถวแถวชายแดน
เวียดนามกลาง
ชายฝั่งเวียดนาม
อืม
จะเป็นตอนกลางหรือตอนล่างๆนะครับตอนใต้แทนนะครับอันนี้ก็เป็นก็ดูแล้วไม่น่าจะส่งผลกับบ้านเราอะครับแต่ก็มีเมฆในช่วงวันที่เขามาใกล้ฝั่งนะเมฆเพิ่มขึ้นฝนก็ถ้ามีได้ก็คงนิดหน่อยครับถ้า
ครับครับ ฮะฮะ อืม
ได้นะครับ
เป็นแค่ปลายปลาย
แต่เป็นไปหางๆของพายุ
ห่างๆเขาอืม
นะฮะคงไม่ได้แบบว่ามาแบบตรงๆนะเพราะตอนนี้อากาศเย็นเนี่ยคือเขาเรียกว่าทั้งระบบอะครับ
ครับ
แล้วทั้งระบบลมทั้งระบบมวลอากาศก็เรียกว่าคุมหมดแล้วก็คือคุมไว้ทั้งหมดและทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนของเรา
อืมครับเอาแล้วอย่างนี้เขาจะไม่ไปไปดึงลมในภาคใต้ไปทางจากตะวันตกไปตะวันออกนะฮะ
เอ่อภาคใต้เนี่ยปกติเขาก็จะเป็นเอ่อพอมีลมประเภทนี้ครับลมที่ออกจากศูนย์กลางของตัวมวลอากาศเย็นเนี่ยมันเป็นลมที่ตามเข็มนาฬิกา
ฮะ ตามเข็มเหรอฮะ
ตามก็คือเป็นลมลมตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือลงมา
อ๋อตะวันออกไปใต้อ๋อ
ออกใต้ก็จะลงทางด้านปลายแหลมยวนลงทางด้านอ่าวไทยผ่านเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะผลักพายุเนี่ยให้ เอ่อแทนที่มันจะเคลื่อนตัวตะวันตกนะมาแล้วมามาตะวันตกอยู่แล้วแต่ว่าพอมาถึงใกล้ทะเลจีนใต้มันอยู่ในทะเลนะมันก็คงไม่ตายง่ายๆ
อืม
ก็จะผลักลงให้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้มาทางด้านชายแดนทางชายฝั่งเวียดนามแทนครับ
ครับพายุเข้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาถูกไหมฮะ
ครับ พายุทุพายุนี่ปกติก็ทวนเข็มนาฬิกาแต่ว่าถ้าเป็นความกดอากาศสูงลมที่พัดออกจากศูนย์กลางของความกดอากาศสูงเนี่ยหรือมวลอากาศเย็นเนี่ยจะเป็นทิศตามเข็มนาฬิกา
ครับ อ๋อมีนะเอามัน
มันจะตรงกันข้ามกัน
มันก็จะดึงอ่าวไทยให้มีคลื่นสูงขึ้น
ใช่ถูกต้องครับก็เลย
ใช่ไหมฮะอ๋อ โอเค
ก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งว่าพอลมชนิดนี้มันแรงขึ้น
ครับ
อ่าวไทยเนี่ยนอก ขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ฝนก็จะเอาความชื้นจากอ่าวไทยเนี่ยเข้าหาทางด้านสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาแนวนี้ครับ
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปเที่ยวภาคใต้ก็ต้องไปภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับแนะนำในช่วงนี้ภูเก็ตพังงาก็ยังมีอยู่อาจจะไม่แรงครับ
ทะเลนิ่งนะฮะ อืม ครับ
ทะเลก็อาจจะท่องเที่ยวได้ตามปกติเนาะแต่ว่าถ้าฝั่งอ่าวไทยอาจจะระมัดระวังหน่อยเพราะว่าจะคลื่นสูงอยู่
พูดง่ายคือว่าคุณไปเที่ยวฝั่งตะวันตกปุ๊บถ้าอยากเจอพายุก็ให้ขับรถมาฝั่งตะวันออกแล้วกัน
ครับ ครับข้ามฝั่งมาเลยนะ
ข้ามฝั่งมาคุณเจอลมแน่ไม่ต้องห่วง
ข้ามฝั่งมาเลย ครับ
อันนี้เป็นความ
น่าจะได้อยู่ครับ
เป็นความมหัศจรรย์ของภาคใต้นะซึ่งคนทั่วไปอาจจะไม่ทราบกันนะครับทีนี้ภาวะอย่างนี้มันจะอยู่อีกนานสักเท่าไหร่ครับคุณสมควรครับ
ในบรรยากาศ นะครับ ครับ ก็ถ้าเป็นช่วงของมวลอากาศเย็นมาลงมาเนี่ยเนาะมันก็จะมีเบามีแรงมีหนักอยู่เนาะก็จะเป็นช่วง อยู่ได้ประมาณถึง วันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยน่าจะ
อืม
คงทำให้ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย สัมผัสลมหนาวกันได้ยาวๆแต่ยังไม่หนาวจัดนะสถานเท่าไหร่นะอาจจะเย็นๆมากกว่าแล้วก็เมฆอาจจะเยอะอยู่ในช่วงนี้แต่ว่าก็จะมีกำลังอ่อนลงไปบ้างในช่วงวันที่สิบสาม
ครับ
สิบสี่ครับแต่ว่าก็เดี๋ยวจะมีเสริมมาอีกครับช่วงประมาณสักสิบเจ็ด
ครับ
สิบแปด สิบเก้าพฤศจิกายนครับ
มาอีกรอบฮะ
เป็นช่วงลอยกระทงอะไรนะ
อ๋อ
เสริมลงมาก็อาจจะทำให้บรรยากาศยังดีอยู่ครับทางภาคเหนือก็ไม่น่ากังวลเรื่องฝนนะนะ
ครับ
อีสานนะครับแล้วก็แต่ก็มีกังวลทางด้านเฉพาะภาคใต้เพราะภาคใต้เนี่ยเวลาที่ มีมีมีฝนเขาก็จะฝนหนักใน
อืม
ตามแนวเขาเนาะซึ่งอาจจะมีโอกาสเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ได้มากกว่าพื้นที่อื่นๆ คือที่กังวลคือว่าถ้าเกิดว่ามันตกซ้ำๆนะครับตกเดิมๆที่เดิมอะไรเงี้ยมันก็ มันก็จะไหลไหลบ่าได้ง่าย
ครับ
นะครับ นะอันนี้มีโอกาสครับ
อ่าครับทีนี้พอพายุมันแรงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อภาคเหนือภาคอีสานอากาศจะเย็นลงไหมฮะ
ถูกต้องครับมาพายุก็จะดึงมาด้วยนะเป็นตัวช่วยดึงลมหนาวครับลงมาให้แรงขึ้นด้วย
อืม
ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าก็ข้อดีของมันก็คือพอดึงครับมันก็จะฟีดเอาเฉพาะไอ้ความแห้งความแห้งอะครับเข้าไป
ความแห้งอืม
อ่าเพราะฉะนั้นพายุก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงไปตามลำดับ
ใช่เพราะว่าทาง
จากเดิมที่มาแบบขับมาสองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอาจจะเหลืออยู่ประมาณสักร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพอใกล้ฝั่งหน่อยก็จะเบาลงไปครับ
ครับ ประมาณก็คืออากาศหนาวเนี่ยคือเหมือนจ่าคอยเบรกอะนะโบกมือไม่ให้ <laughs> ไปไหนไกลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ มันเบรกมันเบรกให้พายุเนี่ยช้าลงหน่อยอ่าครับก็จะเร็ว
อัตโนมัติเลย อ๋อที่ที่มันเบรกเพราะว่ามันมันแห้งแหละฮะคุณสมควร
มันอากาศมันไม่มีความชื้น
อ๋อครับครับ
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเออฤดูฝนเนี่ยความชื้นของบ้านเรามันสูง
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะมีทั้งไอน้ำความชื้นเข้าไปหล่อเลี้ยงก็ทำให้มันพัฒนาตัวโตจนกระทั่งว่ามัน แรงขึ้นเป็น
ฮะ
depression เป็นโซนร้อนเป็น พายุไต้ฝุ่นครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้านี้เนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามเจออากาศเย็นเมื่อไหร่ก็
ครับ
จอดทุกราย
อืม
นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยจะโตครับเพราะว่า
อ๋อ
ที่ไปเลี้ยงมันน้อยครับ
ครับพอไม่มีความชื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะกินอะไร
ครับกินน้ำไปก็ก็มีแต่อากาศแห้งๆอากาศแห้งๆแต่ว่าอยู่ในทะเลเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่สลายง่ายๆครับเพราะว่า
ไม่พอ เหมือนแบบ ฮะฮะ
ความชื้นในทะเลเนาะมันก็ยังพอไปเลี้ยงในศูนย์กลางได้อยู่นะครับ
ครับแล้วมันมีโอกาสที่จะเอ่อเข้ามาทางแถวๆปลายแหลมยวนอะไรแบบนี้ไหมฮะ
เอ่อถ้าดูมองดูแล้วมันก็จะส่งลมมาให้ครับตรงปลายแหลมยวน
มีแต่ลม
มันมันน่าจะสลายก่อนนะครับอาจจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุครับแนวนั้นน่าจะมีแบบเขาเหลือไว้อยู่ครับคงคงไม่ได้แบบหายไปซะทีเดียวนะอาจจะแบบว่ามีความชื้นอยู่บ้างทางเวียดนามตอนใต้หรือปลายแหลมยวนอะไรประมาณนี้
อืม ครับ ครับ ฮะ ก็ประมาณปัตตานีนราธิวาสอะไรพวกนี้นะฮะ
อ่าอ่าแต่นี้ก็อาจจะพอมีได้ได้รับอิทธิพลอยู่บ้างจากลมมัน
ครับ
อ่ามีลมหนาวมาผสมนะแล้วก็ลมจากพายุ มาด้วยครับ
ครับเอา
เพราะก็คงไม่ได้เป็นเป็นพายุใหญ่นะ
ครับครับแต่ทีนี้พอลมมันเปลี่ยนทิศเสร็จปุ๊บจากตะวันออกไปตะวันตกเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดพายุมันจะเกิดจุดไหนได้บ้างฮะ
ครับ เอ่อตอนนี้ถ้าเกิดจะเป็นพายุนะฮะถ้าตัวตัวที่มีโอกาสสูงที่สุดก็คือถ้าหย่อมความกดอากาศต่ำที่มัน ก่อตัวตรงบริเวณเกาะบอร์เนียวครับหรือบริเวณ
เกาะบอร์เนียวอืม
ใต้ตอนกลางเนาะตอนมันก่อตัวตรงนั้นอ่ะช่วงที่อากาศมวลอากาศเย็นมันอาจจะเบาลงไปแล้วมันมีโอกาสพัฒนาตัวขึ้น
ครับ
แล้วลมหนาวก็ไปช่วย
ดึงเข้ามาอืม
กระพือให้มัน อ่าดึงเข้ามาแล้วพอหลังจากนั้นเขาก็ถ้าเป็นอากาศเย็น เบาลงไปเนี่ยมันก็จะพัฒนาตัวต่อ
ครับ
แล้วก็จะเคลื่อนตัวมาทางด้านปลายแหลมยวนแล้วก็ลงสู่อ่าวไทยของเราเนี่ยมีโอกาสได้สูงครับหรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือที่เกิดนะครับอาจจะมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณปลายแหลมยวนแล้วได้รับอิทธิพลบริเวณทางด้านอ่าวไทยเนี่ย
อ่าวไทยอ่า ฮะ อืม
มันก็ข้ามจากอ่าวไทยเข้ามาทางภาคใต้อันนี้ก็ถึงแม้มันจะไม่ใช่พายุรุนแรงนะแต่มันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุดีเปรสชันนี่ก็
ครับ โอ้โหหนักนะฮะ
ไม่เบาเหมือนกันนะไม่เบาเหมือนกันครับครับ
ใช่ คนถ้าไปอยู่ภาคใต้จะรู้ว่าเวลาฝนมาเนี่ยหรือว่ามีลมแรงๆเนี่ยมันไม่ใช่แรงแบบคือมันเหมือนกับไม่มีอะไรกันไว้เลยใช่ไหมคุณสมควร
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันมันเข้าได้ตลอดเลย
เข้าได้หมดเลยอืม
แล้วก็ อ่าเพราะฉะนั้นจะมีพื้นที่เสี่ยงอย่างนครศรีธรรมราชสงขลาสุราษฎร์ธานีนี่แหละครับ
ฮะ นครก็หัวหัวไซนะฮะหัวไซโดนอ่าเอ่อสงขลาก็แถบแถบระโนดอะไรพวกนี้
แนวเขาหลวง ครับ อ่าทางนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปัตตานีด้านล่างครับก็จะมีภูเขากั้นเนาะกัน
นะครับแล้วก็ อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าไม่แรงพอเนี่ยมันก็จะวนอ่าวปัตตานีก่อนแล้วก็จะค่อยๆเลาะขึ้นมาทางเอ่อนครนครศรีธรรมราชแล้วค่อยขยับมาทางด้านตะวันตกภาค
ครับ ฮะ มานครก็จะเจอสมุยดึงเอาไว้ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วเจอเขาหลวงอีกอ๋อ
แล้วมันก็จะผ่าน ไปช่องเขาหลวงเลยครับตรงนั้นมันจะมีช่องช่องเล็กๆอยู่ช่อง
มีช่องเหรอตรงไหนฮะตรงไหน
ตรงบริเวณทางด้านเขาหลวงกับทางด้านนครศรีนะครับเขตสุราษฎร์ธานีทางตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
มันจะพื้นที่
ตาปีนะฮะแม่น้ำตาปีใช่ไหมแถวนั้นอ๋อ
ใช่ครับมันจะเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าเพื่อนหน่อย
ครับครับ
พอหลังจากนั้นพายุมันก็จะฟุบตรงนั้นนะครับมันจะเห็นเป็นแนวช่องอยู่มันสามารถจะผ่านตรงนั้นไปได้
อืม
นะอันนี้ก็เป็น
เคยทะลุไปถึงอันดามันไหมฮะคุณสมควร
ประเทศทางภาคใต้ เคยเคยครับมันจะมีเขาอย่างอย่างพายุปลาบึกเนี่ยก็เหมือนกัน
โอ้
ลักษณะ
อันนั้นแรงนะฮะ
คล้ายๆกันเลยครับอ่าเพราะปลาบึกนี่ก็อาศัยช่องแคบตรงนี้แหละครับผ่านไปทางด้านอันดามันทางระนองทางพังงาได้ตอนนั้นนะครับ
ครับ เขาก็ต้องมาต้องมีความสูงประกอบด้วยหรือเปล่าถึงจะผ่านไปได้
ที่เรา เอ่อต้องมีความแรงด้วยครับ
ความแรงด้วยแรงและสูงด้วย
แบบแรงแรงของลมแรงของลมด้วยแล้วก็ระดับล่างเนี่ย
อืม
ถ้าเพียงลมแรงระดับล่างอย่างสมมติสูงประมาณสัก พันห้า
กับ
เมตรเนี่ยแล้วก็มันอาจจะผ่านไม่ค่อยผ่านผ่านยากนิดนึง
ผ่านยากอืม
แต่ถ้าแรงขึ้นไปสักประมาณสักสามกิโลเนี่ยครับมันอาจจะพัดแล้วก็หมุนปั่น
อืม
ได้ดีกว่า
ฮะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นผลจากลมที่แรงในระดับกลางๆขึ้นไปครับ
อืมครับแต่เราภาวนาว่าอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะฮะเพราะมันแรงจริง
ก็ก็อย่าอย่าอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยครับก็คือถ้าตกก็ตกให้ มาเพิ่มน้ำจากเดิมที่ฝนน้อยครับคุณประวัติปีนี้ทางภาคใต้เองเนี่ยตอนนี้ทางภาคใต้ที่ฝนน้อยกว่าเพื่อนเลยยังติดลบอยู่นะครับ
ๆครับ อืม
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งถ้าฝนมาช่วงท้ายๆก็อาจจะเอ่อไอ ตัวเลขอาจจะดีดขึ้นมาอีกนิดนึงนะแต่ว่าโดยโดยภาพรวมจากตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่เพชรบุรีประจวบลงมาเนี่ยชุมพรเนี่ยฮะฝนยังน้อยอยู่ก็ยังถือว่ายังรับได้อยู่ครับแต่ถ้ามากกว่านั้นก็คงจะต้องมานั่งพิจารณาเพิ่มเติมกันนะครับครับ
ครับ อืม ฮะ โอ้โหเราเราจะได้เห็นภาพอย่างนี้ไหมว่าน้ำ ฝนตกลงมาแล้วก็น้ำจนกระทั่งว่าบรรดาอ่างต่างๆเนี่ยในภาคใต้รับไม่ไหวแล้วก็ต้องปล่อยลงมาแล้วทำให้เพชรเกษมต้องขาดบ้างอะไรบ้างเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมามีโอกาสไหม
ก็ปีนี้ถ้าผ่านช่วงโค้งเนี้ยนะครับโค้งเดือนพฤศจิกาถึงต้นธันวาเนี่ย
ครับ
ถ้ามันยังเป็นแบบลักษณะแบบนี้อยู่นะไม่มีตัวการอื่นเลยนะที่หนักหนักหน่วงๆคืออย่างเช่นพายุเนี่ย ผมว่ามันก็ยัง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 พอที่จะรับมือไหวอยู่ครับยังไม่น่าจะไม่น่าจะกังวลไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบโอ้ท่วมแบบกระทูนที่เคยไหล
อืม ฮะฮะ
ป่าทะลักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูแล้วก็ยังไม่น่าจะอย่าจะจะรุนแรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ายังไม่ประมาทครับเพราะว่าปีนี้อย่าลืมว่ามันเป็นปีเริ่มลานิญาค่อนข้างจะมีผลในเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะว่าเรามองดูเฉพาะลมหนาวอย่างเดียวเนาะแต่ลืมไปดูว่าไอ้ลมระดับกลางๆครับตั้งแต่ห้ากิโลขึ้นไปเนี่ยมันเป็นลมตะวันออกที่มันมีความชื้นสูงครับที่มาจากไอ้ปรากฏการณ์ไอ้เจ้าลานิญาที่ส่งเข้ามาให้เราเนี่ยเพราะฉะนั้นลมเนี้ยก็เลยจะทำให้แบบเออเหมือนยังมีความชื้นในระดับบนอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพัฒนาในระดับล่างที่จะเป็นฝนเป็นเมฆก็สูงมาก
ครับ อืม ครับ อืม
ภาคใต้ก็เลยอาจจะต้องผสมกันนะครับตอนนี้ก็คือลมหนาวมาด้วยความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาด้วย
ครับ
บวกกับลมตะวันออกที่เข้ามาด้วยนี่มันก็มีโอกาสครับ
ครบเลยนะฮะ
ครับครบเลย
มาเยือนภาคใต้อ่ะเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนสมแค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ
ครับว่าอยู่ภาคใต้ ครับ ครับ ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับในช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงเล่าขานนะครับพูดคุยกันเรื่องของคนไทยเรามีสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ย ติดอันดับที่สิบแปดของโลกเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยผู้เชี่ยวชาญในคณะที่ปรึกษาขององค์การอนามัยโลกด้านการป้องกันการบาดเจ็บนะครับในช่วงเล่าขานส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์การเงินของธนาคารออมสินที่ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีนะครับคำถามคือว่าดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยถ้าเอาไปเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ